ไม่เอาไป
พี่น้อง
มาได้ไหม
ไปล้างมือทีหลังก็ได้
ทองมีกลับดาวหมาไปแล้วพี่น้อง สู
เก็บตัวเนี่ย
ไป ไม่เห็นเลย
เนี่ยมันกำลังสายจอย
เนี่ยก็เกือบน้องไปดี
ทองมีกลับดาวหมาแล้วพี่น้อง ถืกรถชนเด้อพี่น้อง จักว่าแล่นออกไปแต่ยามใด
ตายแล้ว มันตายแล้ว บักเห็บตาย ทั้งหมา
แค่ว่าตามไปเมืองแรงหรอก แค่ใครเห็นรถเลยบ่ได้เบิ่งมัน คิดว่ามันบ่ตาย
จักว่าแล่นออกไปแต่ยามใดอยู่ เอา เดี๋ยวเอาไปฝัง เอาไปฝังดูลูก เอาไปฝัง จะฝังไว้ไสล่ะ
เหมือนปอกก้า ปอกก้าก็ตาย ปอกก้าฝังไว้ตรงนั้นอ่ะ
ฝังไป
ปอกก้าฝังไว้ตรงนั้นไง ที่เราเคยไปฝังไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเอาไปฝังพี่น้อง เดี๋ยวให้เด็กน้อยไปขุดหลุมก่อนจ้ะ
ก็ห่างกันอยู่ รัตนาอยู่ฝั่งนู้น
ให้น้องมิวกับน้องเต้ยเป็นคนมาขุดหลุม
ทางนู้น ไอ้ทองมีก็อยู่ทางนี้
จ้ะ
หมาเรามันดื้อ มัน
มดแดงสิลูก
ตายสามตัวแล้ว
พี่เต้ยไปเอาสเปรย์ในห้องน้ำไป
หมาเราตาย
สเปรย์ฉีดยุงอะในห้องน้ำไปลูกไป มาฉีด
แม่ หมาเราตายแล้วสามตัว
ตายแล้วสามตัวลูก
รัตนา ปอกก้า ทองมี
แดงจริงๆ เลย
มดแดงติลูก ตอนนี้ก็ยามมื้อคืนเนาะพี่น้อง ก็สิตายแต่เว็นเติบนั่นล่ะ บ่รู้ว่าแล่นออกไปแต่ยามใดเนาะ บ่ได้สังเกตเนาะจ้ะ ว่าอยู่เอิ้นหาหว่างแลงบ่เห็น พอดีน้องชายพี่มอดเพิ่นทักมาบอก ว่าทองมีโดนรถชน อยู่หน้าร้านเพิ่นพอดี
หน้าร้านอาแพ
ว่ามันตายแล้วก็เลยให้น้องมิวไปเอากับน้องเต้ยไปเอามาจ้ะ เดี๋ยวให้เด็กน้อยขุดหลุมก่อนเนาะพี่น้องจ้า นั่นแหละลูก ขุดลงลึก
ๆ ลึกเท่าตะ
จ้า หลังจากที่ฝังทองมีเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ไปฝังเรียบร้อยแล้วจ้ะ กับลูกๆ ซื้อยาดูแลมาไว้ให้อย่างดีพี่น้องจ๋า สั่งยามาไว้ให้ ยาเพิ่งมาฮอด หว่างค่ำอะจ้ะ หว่างช่วงบ่าย บ่แม่นหว่างค่ำ หว่างช่วงบ่าย ยังนอนอยู่ข้างๆ อยู่นี่เลยพี่น้อง อุบัติเหตุเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดได้ ถูกรถชนจ้ะ ถูกรถชน เขาวิ่งตามก้นพี่เต้ยออกไปร้านค้าจ้ะ เต้ยก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง ว่าออกไป คันเห็นก็สิได้จับไว้อยู่จ้ะ ก็บ่เห็นเขาว่าเขาออกไปเนาะพี่น้อง เห็นแต่กล่องยาพี่น้อง ข้าวก็ยังบ่ทันได้กินอยู่ ก็ไปตายก่อนซ้ำ จักตายยามใดเนาะ ความผูกพันเนาะพี่น้อง เตยผูกพันกับทองมีหลายกว่าทุกโตพี่น้องจ๋า ผูกพันแฮง กลับดาวมาไปเรียบร้อย ต่อไปก็บ่มีทองมีแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ว่าอยู่หว่างแลงเอิ้นหากินข้าวก็บ่เห็นเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าถูกรถชนแต่ตอนใด หว่างแลงเอิ้นหาก็บ่เห็น หาก็นึกว่านอนอยู่เทิงศาลาจ้ะ เพราะปกติที่เขาหายไปที่เขาจะไปนอนอยู่ศาลาน้ำ ถึงเวลาจั่งค่อยสิมา แต่ว่าช่วงค่ำปกติเขาก็สิเล่นอยู่นำหมู่นี้อะเนาะพี่น้อง แต่มันบ่เห็นมื้อเนี่ย ผิดสังเกต เอิ้นหาหลายรอบก็บ่เห็น เอิ้นหาหลายรอบก็บ่เห็น บัดนี้น้องชายพี่มอดทักมาหาน้องมิวว่าทองมีอยู่หน้าบ้านถูกรถชน ให้ไปเบิ่งแหน่พะนะ ไปเบิ่งก็จั่งบ่รู้ว่าถูกชนแต่ตอนใด เพราะว่าน้องชายพี่มอดเพิ่นมาจากไปซื้อของ ซื้อกับข้าว ซื้ออาหารให้หมาคือกันนะพี่น้อง ลาวก็บ่ได้อยู่เนาะจ้ะ ลาวบ่ได้อยู่หน้าร้าน ลาวไปตลาดไปธุระ ลาวหัวก็กลับมา ลาวเห็นลาวก็เลยได้บอกน้องมิวไปเบิ่ง มิวกับเต้ยกับลูกตาลไปเบิ่งก็ว่าตายแล้ว ก็เลยให้เอามาทุ่งนาจ้ะ มาทุ่งนามาฝัง ฝังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กลับดาวมาเรียบร้อย เวียนว่ายตายเกิดเนาะพี่น้อง แต่ว่าแค่มันผูกพันเนาะพี่น้องเนาะ มาแจ้งข่าวร้ายกับพี่น้องละว่า จากนี้ไปบ่มีทองมีอยู่ในเฟรมแล้วเด้อพี่น้อง กลับดาวมาเรียบร้อย เหลือไว้แค่ความทรงจำพี่น้อง เป็นคือกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ได้ ถ้าเราผูกพันกับสัตว์ชนิดใดที่เราได้เลี้ยง ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้วเนาะพี่น้องจ๋า พอเขาจากไปก็ธรรมดาเสียใจค่ะพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นบ่เลี้ยงคือเรา เพิ่นก็สิว่า ไห้นำเฮ็ดหยังจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้อง แต่ว่าคือว่าแหละเนาะ เราฮักในสิ่งที่ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นความฮักระหว่างความผูกพันของคนกับสัตว์ที่เราเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังดอกจ้า แค่มาบอกข่าวร้ายกับพี่น้องซื่อๆ <laughs> ทองมีได้กลับดาวหมาแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกท่านที่ฮักและเอ็นดูทองมีจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า